นะคะ ค่ะลากคู่ต่อสู้ออกมานะคะเป็นงูเห่านะคะงูเห่าสายพันธุ์นี้จะมีดอกจันข้างหลังเราเรียกเขาว่างูเห่าดอกจันหรือว่างูเห่าไทยไม่มีน้ำลายพ่นพิษนะคะจะฉกจะกัดถึงจะปล่อยน้ำพิษออกมานะคะชกมาฟังเสียงขู่เสียงฝอกของเขาให้ชัดๆกันไปเลยนะคะ ชัดเจนมากเลยนะคะ
นี่แหละค่ะเป็นความสามารถของน้องๆหมู่บ้านงูจงอางของเราตอนเด็กๆนะคะก็จะต่อสู้กับงูทางมะพร้าวโตขึ้นมาก็จะต่อสู้กับงูที่มีพิษให้นักชกมา เอกราชสิทธาวันใช้มือเข่าหลอกล่อโยกเข้าไปหาระวังให้ดีๆนะลูกตาต่อตาฟันต่อฟันเล่นกับคู่สู้กับความสันดานชั่วคืนปล่อยตัวเมานัวให้ไหลหลงคืนประมาทพลาดพลั้งชีพก็จะดับลงคืนระวังว่าตนแน่ย่อมแพ้งูนะลูกจำไว้ใช้หัวเข่าหลอกล่อเอกราชถ้าวิหารโคตสู้ยังไม่กลัวมาแล้วเลยที ออกรายการตั้งแต่เล็กๆก็รายการนะคะสารแหน่ตั้งท่าไอทีวีใบหน้าใบหูหลบไม่ได้หลบไม่ทันนะลูกงูเห่าเป็นงูพิษที่มีลักษณะที่สั้นแต่ถ้าโดนฉกโดนกัดแล้วเราก็ ไม่ถึง30 นาทีปฐมพยาบาลเบื้องต้นไม่ทันถึงแก่ชีวิตเอกราชจะทำอะไรในท่านี้ จู วันเดียวเท่านั้นวันเดียวเท่านั้นในการฝึกมาหมดยกลง